สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูมนะครับหรือว่า Bloom Taxonomy ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 ด้านด้วยกันนะครับก็คือด้านพุทธพิสัย จิตพิสัย และก็ทักษะพิสัยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงด้านที่3นะครับก็คือทักษะพิสัยหรือ Psychomotor domain ซึ่งจะประกอบไปด้วย 5 ขั้นนะครับซึ่งจะมีขั้นอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ โดยขั้นที่1นะคะ คือ imitation หรือว่าการรับรู้ การรับรู้คือความสามารถในการสังเกต และรับรู้ขั้นตอนในการปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น ครูสอนในห้องเรียน แล้วนักเรียนสามารถจำในสิ่งที่ครูสอนได้ค่ะ
ขั้นที่ 2 นะคะ manipulation กระทำตามได้ หมายถึงความสามารถในการทำตามขั้นตอน หรือรูปแบบที่ได้รับการแนะนำตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อคุณครูสอนนักเรียนในห้องเรียนแล้ว นอกจากนักเรียนจะจำได้แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของครูได้ค่ะ
ค่ะ และในขั้นที่ 3 precision การหาความถูกต้อง หมายถึงความสามารถในการทำงานด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีผู้ชี้แนะ และพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หมายถึงการที่เด็กสามารถทำงานที่มอบหมายโดยลดความผิดพลาดในการทำงานลดลง โดยที่ไม่มีครูหรือใครมาชี้แนะให้ทำงานค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ articulation การกระทำอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ตัดสินใจแล้ว ก็คือความสามารถในการเลือกรูปแบบที่ตนเองพัฒนาจนมีประสิทธิภาพ แล้วก็ฝึกฝนจนมีความต่อเนื่องคล่องแคล่ว เป็นอัตโนมัติ ชัดเจน แล้วก็จนเกิดความชำนาญการค่ะ
และขั้นสุดท้ายนะคะ naturalization กระทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ หมายถึงความสามารถที่เกิดจากการฝึกฝน จนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญในงานนั้นเป็นการเฉพาะ และสามารถกระทำได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
ครับและนี่คือทักษะพิสัยทั้ง 5 ขั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะใช้ในการศึกษาต่อไป และสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ